ก่อนรับชมคลิปกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เที่ยวส่องพระนะครับ รอบนี้เจอกันอีกแล้วครับผม ก็ได้พระเหมามาอีกชุดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะโดนหนักหน่อยครับ แต่พระจำนวนไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวาง กล้องแป๊บหนึ่งครับ นะ ก็ ชุดนี้ ต้องซื้อครับจำเป็นต้องซื้อ เพราะว่า ถ้าไม่ซื้อก็คนอื่นเขาซื้อไปหมดก็ตัวเองก็จะไปนั่งดูเขาซื้อขายกันนะครับ ก็เสียดายครับ แพงก็ไม่ว่านะครับ แพงก็ไม่ว่าขอให้ได้ซื้อก่อนครับ เดี๋ยวเทออกมารวมๆกันเลยนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมค่อยๆดูทีละองค์ให้นะครับแป๊บนึง วันนี้มีสับปะรดแคระด้วยนะ ไม่รู้ใครเด็ดออกมานะครับ ก็นี้นะครับ เดี๋ยว มาไล่ดูทีละองค์เลยนะครับ จำนวนวันนี้ก็ถือว่า จำนวนก็พอสมควรนะครับ ไม่มากไม่น้อย ถ้างั้นเดี๋ยวไปกันแบบ ด่วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู องค์แรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่อีกแป๊บนึง เดี๋ยวดูกันเลย เหรียญแรกเป็นเหรียญ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ก็องค์นี้ก็น่าจะเป็นพระใหม่นะครับ น่าจะเป็นพระใหม่นี่ ออกที่วัดป่าโนนนิเวศ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ประมาณปี55นะครับ นี่ครับ ก็ยังเป็นพระใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวดูองค์ที่สองกันเลย เดี๋ยว ก็ไม่รู้ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับวันนี้ นี่อันที่สองเป็นนี่นะ เป็น แหนบนะครับ แหนบกระไหลทองลงยานะครับ องค์นี้เป็น หลวงปู่สมชายวัดเขาสุกิมนะครับ เนี่ย วัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จันทบุรีนะครับ ก็เหรียญนี้ แหนบก็น่าจะเป็น ทำแจก ที่วัดนะครับก็ใครไปทำบุญก็น่าจะได้กลับมานะครับ วันนี้ก็ ไปแบบค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่ามีเวลาน้อยครับผม ต่อไปเป็นเหรียญที่3เหรียญหลวงพ่อฉาบนะครับเนี่ยเหรียญหลวงพ่อฉาบแต่ว่า ไม่รู้อ๋อนี่ฮะอำเภอท่ามะกาท่ามะกาน่าจะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ปี2539นะครับ ก็ติดมาด้วยนะครับสภาพผิวก็ หิ่งๆนะครับ สภาพผิวหิ่งเลย อีกเหรียญหนึ่ง เหรียญหลวงปู่รอดนะครับ พระครูวิโรจน์รัตโนบล หลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ด้านหลังเป็น พระธาตุพนมนะครับ นะเดี๋ยวมาออกที่วัด พระธาตุพนมนะครับ ปี 2522 เหรียญสวยดีนะครับ นี่ฮะพระครูรอด ถ้าเหรียญรุ่นแรกของท่านก็ ราคาหลักแสนนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเหรียญต่อไป หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เป็นคล้ายๆเหรียญตาชั่งของ หลวงพ่อลีวัดอโศการามนะครับเนี่ย10 มกราคมปี 23นะครับ ก็ ไม่ใหม่แล้วก็ไม่เก่านะครับอยู่ กลางๆ ไม่ทราบราคาเล่นหานะครับมาดู นี่องค์นี้อันนี้มาพร้อม ตะกรุดคู่เลยนะครับ หลวงน่าจะหลวงพ่อยิ้มหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ เนี่ย วัดสมศรีอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เข้ามาทั้งชุดอย่างนี้เลย หลวงพ่อยิ้มนะ โอเคมาแบบนี้ก็ ดีนะครับได้ตะกรุดพร้อม ต่อไปเป็นเหรียญอะไรดีนี่ครับ มาเจอเหรียญหนึ่งละ เหรียญสมเด็จ พระ อริยวงศาคตญาณ วาดมหาเถระนะครับ สังฆราชวาดนะครับ ก็ ปีลึกนะครับรุ่นพิเศษปี 2518 ก็คงน่าจะสร้างจำนวนเยอะนะครับเนี่ยรุ่นพิเศษ นี่ฮะ แต่เป็นพระแท้ที่ราคาไม่แพงนะครับ ต่อไปเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่มาดูเหรียญ กระไหลทองบ้างครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหยอดนะครับหลวงพ่อหยอดชิน วังโส หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญหรือเปล่าน่าใช่ครับวัดแก้วเจริญอัมพวาสมุทรสงครามนะครับ ปี 2530นะ38หรือ39นะ ปี 39นะครับ เป็นด้านหลังเป็น พระประจำวันอาทิตย์นะครับเป็น นี่ฮะ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นนี้ก็น่าจะทำแจกนะครับที่วัด น่าจะเป็นพระประจำวันนะครับด้านหลัง วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นี้ฮะ สวยดีครับผมต่อไปเป็นเหรียญ เหรียญกลมๆหลังยันใบพัด ที่ระลึก ทอดพระป่าสามัคคีปี 2518นี่ฮะ ก็ไม่ใช่หลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญ นี่คราวก่อนก็ได้มาเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญเลื่อน เหรียญเลื่อนเหรียญพัดยศนะ ได้มาแล้วครับหลวงพ่อเทียมนะหลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชนะครับ แต่เหรียญนี้ปีจะลึก ฮะ คราวก่อนได้มาปี 22เหรียญนี้ปี 18นะครับ น่าจะตอกโค้ดที่หัวไหล่ด้วยนะเดี๋ยวผมดูก่อน น่าจะตอกโค้ดนะครับทอทหาร นี่ฮะ ก็น่าจะพอมีราคาเล่นหานะครับ มามีชุดตะกรุดอีกหนึ่งชุดแต่ไม่ทราบที่นะครับนี่ก็ได้รวมๆกันมาครับ รวมกันมา ใครทราบที่ก็ ทักมาได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเครื่องรางนี่ผมไม่ทราบนะครับเพราะว่า จะดูยากหน่อยนะครับ เหรียญต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมา ต่อไปเป็นเหรียญ นี่ครับหลวงปู่ผางจิตตคุตโตปี 2521 นะครับ ปี 2521 ด้านหลังเป็น พระธาตุหรือเจดีย์นะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ฮะ ต่อไปครับหลวงพ่อผางนี่ผมน่าจะได้มา2เหรียญนะ นี่ฮะอีกเหรียญหนึ่งครับนี่ครับ แต่ผมไม่ค่อยทราบรุ่นหรอกครับหลวงพ่อผางได้มาก็เห็นเป็นชื่อหลวงพ่อผม รู้จักผมก็หยิบมานะครับ ราคาเล่นหาก็ไม่ทราบครับ เหรียญนี้เป็น ปี 2519 นะครับ ออกที่วัด พระพลาชัยนะครับนนทบุรีนะครับ นี่ฮะ นนทบุรีวัดพระพลาครับ อุโบสถวัดพระพลาปี 19 ก็จะส่องยากนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับจะสะท้อนแสงนะครับ นี่ฮะ ก็ถือว่ามันได้มาคู่หนึ่งนะครับหลวงปู่ผางนะ เดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งก่อนนะครับแป๊บนึง ไม่ต้องแกะนะครับดูผ่านซีนไปเลยนะครับ วันนี้อุปกรณ์ไม่มีครับ เหรียญหลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณนะครับปี 2517 เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่นะครับที่ทันนะครับ อายุแป๊บหนึ่งนะฮะ อายุ 90 ปีนะครับ ก็น่าจะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ ปี 2517 หลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณครับ ก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ยันแบบเดียวกันกับหลวงพ่อแดงนะครับ เพราะว่าเป็นพี่น้องกันนะครับ เป็นหลวงพ่อเจริญนี่เป็นน้องหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ได้มาบ่อยนะครับ เหลืออีก2เหรียญนะครับ มาดูเหรียญนี่ต่อไปเป็นเหรียญ เหรียญวัดอินทารามนะครับ เหรียญหลวงพ่อโตนะครับ นี่ หลวงพ่อโตวัดอินท วัดอินทร์นะ เดี๋ยว ผมน่าจะพูดผิดนะเมื่อกี้ ต้องขอประทานอภัยนะครับ หลวงพ่อโตนี่ครับ นี่ วัดอินทรวิหารนะครับ หรือวัดบางขุนพรหมเนี่ยนะครับ ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ปี 25 นะครับ นี่ฮะ แต่ไม่รู้ว่า มีเกจิท่านใดมาร่วมปลุกเสก หรือว่าเฉพาะทางวัดนะฮะ ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ แต่เห็นเหรียญสวยดีนะครับ ก็เลย หยิบรวมกันมาเลยนะครับ ตีเหมามาครับวันนี้ ต่อไปเหรียญสุดท้ายเป็นรูปหล่อนะครับ นี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเคลือบ วัดหนองกระดีหรือวัดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ที่จังหวัดอุทัยนะครับ แต่รู้อย่างเดียวว่าแท้นะครับ แต่ว่า ปีก็น่าจะปี 20 กว่าๆเนี่ยนะฮะ หลวงพ่อเคลือบ หล่อได้สวยมากเลยนะครับ จีวรเป็นริ้วเลยนะครับ นี่ครับ วัดกระดีนอกครับ วัดหนองกระดีนอกจังหวัด อุทัยนะครับ โอเค ก็นี่นะครับ วันนี้ก็พอได้ นะครับพอได้ซื้อนะครับพอได้ซื้อพอได้ขาย ก็ถ้าไม่ซื้อมาเลยก็คนอื่นเขาก็ซื้อเอาหมดแล้วครับวันนี้ก็เลยจำเป็นต้องซื้อครับ ดีกว่าไปนั่งดูเขา ซื้อขายแล้วตัวเองไม่มีอะไร เล่นกับเขานะครับ <laughs> เซ็งนะครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปหน้า เนี่ยวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม